ช่วงนี้มีหลายคนเลย request มาเยอะค่ะว่าอยากให้ดาวทำคลาสพิลาทิสนะคะในช่อง YouTube Fit Kab Dao ค่ะ ดาวเห็นนะคะ เรียกร้องเข้ามาแบบนี้เนี่ยก็ต้องรีบมาอัดให้ทุกคนเลยนะคะ เพราะว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองการออกกำลังกายแบบนี้เห็นว่าหลายคนเนี่ยยังไม่เคยลองเลย การออกแบบพิลาทิสที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์นะคะ คุณสามารถอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำตามได้เลยใช้แค่เสื่อนะคะ ไม่จำเป็นต้องใส่รองเท้าด้วยซ้ำนะคะ โดยที่การออกกำลังกายแบบนี้ค่ะเหมาะกับคนที่อยากกระชับรูปร่างนะคะ ให้ดีขึ้น อยากสร้างความ firm ของร่างกายนะคะ ใครที่มีปัญหาเจ็บเข่าเจ็บหลังการออกกำลังกายแบบพิลาทิสค่ะ จะค่อนข้างเบากว่าการออกกำลังกายแบบอื่นๆเลย จะมีการแบบเพิ่ม mobility นะคะ หรือการเคลื่อนไหวของพวกข้อต่อต่างๆ หรือการยืดเหยียดที่มันจะพร้อมไปพร้อมๆกันทำให้เรานะคะออกกำลังกายได้ตรงจุดมากขึ้น แล้วก็เกร็งโดยเฉพาะกล้ามเนื้อแกนกลางของเราเราจะได้ใช้เยอะเลยนะคะ ก็ดาวตื่นเต้นมากเลยค่ะ ถือว่าเป็นคลิปแรกของช่องของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปออกกำลังกายด้วยกันเลยนะคะ
มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นออกกำลังกายกันเลยนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ยกมือขึ้นแบบนี้นะคะ ตามองไปข้างบนค่ะ หายใจเข้านะคะ หายใจออก เอียงตัวลงไปข้างๆแบบนี้นะคะ ยืดในส่วนของลำตัวข้างๆค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาในท่าคุกเข่านะคะ ท่านี้เดี๋ยวเราจะยืดหลังกันค่ะ ยืดหลังยืดไหล่นะคะเป็นท่าชาวโพส หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกนะคะ อีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้า และหายใจออกนะคะ วันนี้ลมหายใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวดาจะย้ำเนาะว่าเราจะหายใจเข้าหายใจออกตอนไหน แล้วก็เทคนิคในการทำแต่ละท่าไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นหลายคนบอกว่าชอบเวลาที่ดาวแบบอธิบายแล้วก็ออกกำลังกายไปด้วยเนาะ จะได้ไม่เหงาใช่ไหมคะ โอเค ท่านี้ก็เหมือนเดิม เพียงแค่ว่าเราเอียงตัวนะคะ ไปทางซ้าย มาตรงกลางแล้วก็ไปทางขวาค่ะ แล้วก็ยืดหลังเยอะๆเลยนะคะ ยืดหัวไหล่ของเรา หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็หายใจออกยาวๆค่ะ ค้างไว้นะคะ จากนั้นเลื่อนมือของเราค่ะมาไว้ข้างหน้า ไปในท่า Table Top นะคะ ท่านี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะทำท่า Cat and Cow ค่ะ หายใจเข้านะคะ ก้มค่ะ โก่งหลัง จากนั้นนะคะ หายใจออก แอนตัวค่ะ ตาเรานะคะ มองไปข้างหน้าหรือข้างบนค่ะ ท่านี้นะคะเป็นการวอร์มหลังของเราค่ะโดยเฉพาะหลังล่างนะคะ หายใจเข้าลึกๆ โก่งตัวเยอะๆ หายใจออก เยี่ยมเลยค่ะ อีกหนึ่งรอบ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ออกยาวๆนะคะ โอเค จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะ เกร็งหน้าท้องกันก่อนนะคะ เกร็งหน้าท้องไว้ ทุก movement วันนี้นะคะ เราจะค่อยๆค่ะ movement แบบที่เราตั้งใจนะคะ เราจะไม่ได้ทำแบบเวียงๆให้มันจบเฉยๆ แต่เราจะเกร็งทุกส่วนโดยเฉพาะหน้าท้องของเราเนี่ยต้องเกร็งทุกโพสนะคะ ทุกท่าที่เราทำท่านี้ก็ห้าม แกว่งตัวไปมานะคะ เราหมุนเข้าแล้วก็หมุนออก 4 ครั้งนะคะ ต่อข้างค่ะ พยายามทำตัวให้นิ่งๆนะคะ การเล่นพิลาทิสเนี่ยเราต้องใช้ความแข็งแรงของแกนกลางลำตัว แล้วก็การ balance นะคะ มาต่อไปนะคะ เหยียดขาออกไปด้านหลังแบบนี้ค่ะ แตะไปที่พื้นนะคะ อาจจะถอยมาข้างหน้าได้นะ จากนั้นนะคะ เราก็จะยกขึ้น แล้วก็พับเข่านะคะ พับเข่าแล้วก็แตะไปที่อีกข้างหนึ่งแบบนี้นะคะ โดยที่คีย์หลักของตรงนี้เราต้องห้ามแบบแกว่งตัวเยอะเกินไปค่ะ แตะเสร็จปุ๊บยกนะคะ ท่านี้บริหารในส่วนของต้นขาและก้นนั่นเองค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ท่านี้สำหรับใครที่อยากให้ก้นแบบเด้งกระชับ แต่ว่าไม่อยากทำท่าสควอตเยอะนะคะ ก็จะตอบโจทย์มากๆเลย เพราะว่าการออกกำลังกายพิลาทิสวันนี้เนี่ย friendly นะคะ knee friendly ค่ะ เข่าคือจะไม่ปวดนะคะ เพราะว่าไม่มีท่ายืน ส่วนใหญ่เป็นท่านั่งท่านอนหมดเลย แตะไปค่ะ ปึ๊บ เดี๋ยวเราก็จะทำประมาณ 8 ครั้งนะคะ เห็นไหมคะ ค่อยๆทำ อย่าลืมนะคะ ช่วงจังหวะของการหายใจเข้า หายใจออกเตะขาไปด้านหลังค่ะ แตะเสร็จปุ๊บ หายใจเข้าแบบนั้นนะคะ โอเค ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อกัน หายใจเข้าออกเหมือนเดิมนะ แล้วก็ดึงเข่าค่ะ เหยียดขาไปด้านหลังแบบนี้นะคะ เราต้องงอตัวเยอะๆนะคะ หายใจเข้างอตัวเหมือนตอนที่เรา warm up ตอนแรกเลย ฮึบ ทำ8ครั้งเหมือนกันค่ะ ท่านี้ เห็นไหมคะ เราทำตัวนิ่งๆเลยนะคะ อย่าส่ายไปมาไม่ต้องทำไว เพราะว่าถ้าใครที่อยากทำแบบไวเนี่ยดาวแนะนำให้ไปออกแบบ HIIT ซึ่งดาวก็จะมีคลิปในส่วนของการเล่น HIIT ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แต่หลังๆเดี๋ยวดาวจะลองเน้นแบบพิลาทิสไปด้วย มันก็จะได้แบบสลับกันทำบ้างเนาะ จะได้ไม่เบื่อ แล้วก็การเล่นพิลาทิสกับการเล่น HIIT มันค่อนข้างแตกต่างกันตรงที่ว่าการเล่นแบบ HIIT อะไรเงี้ย เราใช้ body weight ของเราใช้ความเร็วแล้วก็การ burn ค่อนข้างที่จะเยอะ อาจจะหนักไปค่ะสำหรับบางคนเนาะที่ โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาหัวเข่าเจ็บหลังแบบเนี้ย เราไปออกกำลังกาย HIIT เนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่ามันจะไม่ไหว เราก็มาออกแบบพิลาทิสแบบนี้แทนนะคะ ท่านี้นะคะ เอาศอกของเราแตะไปค่ะที่เสื่อนะคะ แล้วก็ยก ขึ้นแบบนี้นะคะ โดยที่เราจะยกนิดเดียวค่ะ ไม่จำเป็นต้องยกสูงนะคะ หลังของเราตรงค่ะ ล็อกหลังไว้ อย่าให้หลังแอ่นนะคะ เป็นไงคะ burn สุดๆเลยใช่ไหมท่านี้เหยียดค่ะ เป็นท่า Child Pose นะคะ พักแป๊บหนึ่ง โอเค จากนั้นนะคะ ให้เอาเข่าอีกข้างหนึ่งค่ะ ตั้งฉากนะคะ ไปข้างหลัง ยืดแขนแบบนี้นะคะ แล้วก็หย่อนตัวลงมา หายใจเข้า หายใจออก ยืดค่ะ ท่านี้นะคะ เป็นการยืดในส่วนของลำตัวข้างๆดีมากๆเลย จากนั้นนะคะ เราจะนอนลงไปค่ะ เข่าทางอันเดิมเลยนะ ฝั่งเดิมเลย แล้วก็เท้าชิดกันแบบนี้นะคะ ให้ดันสะโพกของเราออกไปจากลำตัวค่ะ แล้วก็อาจจะมีแบบ ตรงข้างล่างสะโพกของเรามันจะมีรูนิดนึงเห็นไหม ตรงนี้เกร็งหน้าท้องนะคะ เหยียดสะโพกไปแล้วก็เปิดออกแบบนี้นะคะ ท่านี้ไม่จำเป็นต้องเปิดเยอะจนแบบว่าหลังเราเคลื่อนที่นะคะ ล็อกหลังไว้ค่ะ สะโพกนะคะ ต้องอยู่ในแนวเดียวกัน สะโพกข้างบนกับข้างล่าง ต้องอยู่ในแนวตั้งฉากเดียวกันนะคะ ลำตัวนิ่งนะคะ เกร็งหน้าท้อง หายใจเข้าตอนหุบหายใจออกตอนเปิดออกนะคะ เป็นไงท่านี้ดูแบบง่ายเนาะ แต่แบบเกร็งสุดๆเลย เสร็จแล้วปุ๊บ เหยียดขาออกไปแบบนี้นะคะ เหยียดขาออก แล้วก็กลับมาแตะ เหยียดขาออกนะคะ กลับมาแตะ จะบอกว่าท่านี้ถ้ายิ่งเราแบบพอยเท้าด้วยเนี่ย มันจะโดนในส่วนของต้นขาค่ะ โดยเฉพาะ quadriceps นะคะ ต้นขาข้างบนของเราเนี่ย จะกระชับไวมากท่านี้ เราจะเริ่มเมื่อยแล้วถูกต้องไหมคะ สู้ๆนะ หายใจเข้าตอนลง หายใจออกตอนเตะค่ะ ประคองคอไว้นะคะ ส่วนอื่นๆไม่ต้องเกร็งนะคะ คอไม่ต้องเกร็ง เอามือประคองไว้ เป็นไง เบิร์นสุดๆเลยใช่ไหมคะ ต่อไปยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ อีกนิดเดียวค่ะ เหยียดขาออกไป จากนั้นเราจะยกต้นขาของเรานะคะ ไม่งอแล้วค่ะรอบนี้ เหยียดตรงพอยต์เท้า ช้าๆนะคะ เกร็งไว้นะ สู้ๆ พรุ่งนี้จะเริ่มเมื่อยนะคะ ใครที่ยังไม่เคยออกแบบนี้ ดูแบบเบาๆนะ แต่ว่าใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนเลย โอเค เป็นไงคะ ปวดขาไหม <laughs> พักขาแป๊บหนึ่ง มาอีกหนึ่งรอบค่ะทุกคน สู้ๆนะ ฮึบ เอาใหม่ เอาใหม่ ฮึบ เก่งมากค่ะ อันนี้เราทำสิ่งดีๆให้ตัวเองนะคะ สุขภาพดีขึ้น เริ่มจากวันทำวันละนิดวันละหน่อยค่ะ วันนี้เราก็ทำแค่ 20 กว่านาทีเอง เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ โอเค จากนั้นลุกขึ้นมาค่ะ แล้วก็เอามืออีกข้างนะคะ วางไว้ที่เสื่อ หรือวางไว้ที่เท้า หน้าตักของเรานะคะ แล้วก็ยืดลำตัวค่ะ วันนี้เสื่อโยคะแบบสีหวานแหววมากเลยนะคะ อันนี้เป็นเสื่อโยคะของดาวเอง น่ารักไหมคะ <laughs> โอเค ต่อไปค่ะ เราจะค่อยๆโน้มตัวลงไปแบบนี้นะคะ ค่อยๆทีละนิดนะคะ สันหลังของเราแตะไปที่เสื่อ เปิดต้นแขนค่ะ ยืดอกนะคะ จากนั้นให้เอามือประคองที่ศีรษะ แล้วก็ยกตัวขึ้นมาแบบนี้ หายใจเข้าตอนลง หายใจออกตอนที่เราดึงตัวขึ้นมา ท่านี้อย่าเผลอเกร็งคอนะ หลายคนชอบเกร็งคอ อย่าลืมว่าส่วนที่เรากำลังบริหารอยู่เนี่ย จะเป็นในส่วนของหน้าท้องนะคะ หน้าท้องส่วนบนของเราค่ะ จะโดนดีมากๆเลย ใครที่รู้สึกว่าอยากให้โดนหน้าท้องล่างด้วย ให้ยกต้นขาของเราขึ้นสองข้างนะคะ แต่ว่ามันก็จะยากขึ้นนั่นเอง แต่ท่านี้มันก็จะง่ายนะคะ เพราะว่าเท้าเนี่ยวางไว้ชันเข่ากับพื้นนะคะ ยกตัวขึ้นค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยวันนี้เราจะทำท่าละประมาณ 8 ครั้งนะคะ ค้างไว้ เกร็ง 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 โอ้โห สุดยอดค่ะ สุดยอดไปเลย เยี่ยมมาก ต่อไปนะคะ เราดึงเข่าของเรามาค่ะ แตะสลับนะคะ ซ้ายขวา โดยที่จะบอกว่าท่าเนี้ยเราต้องพยายามเอาศอกของเราไปแตะที่เข่านะ ไม่ใช่ว่าพยายามเอาเข่ามาแตะที่ศอก เพราะว่าการที่เรายกลำตัวขึ้นโดยเฉพาะส่วนบนเนี่ย มันจะทำให้โดนหน้าท้องของเราเยอะมากๆเลยค่ะ หายใจเข้าตอนที่เรานอนลงไป หายใจออกตอนดึงเข่านะคะ จะทำให้เรามีแรงในการออกแรงมากขึ้น เกร็งหน้าท้องค่ะ ซ้ายขวาประคองคอไว้ ทำตัวสบายๆนะคะ สุดยอดค่ะ ต่อไปนะคะ สำหรับใครที่อยากได้หน้าท้องล่างนะคะ ท่านี้เลยที่เราบอกเมื่อกี้ ให้ยกเท้าขึ้นสองข้างแบบนี้นะคะ พอยขา แล้วก็สับลงไปแบบนี้เป็นท่าพิลาทิสแบบ signature สุดๆนะคะ จะไม่ให้มีท่านี้ก็คงไม่ได้ ไหนๆก็เปิดคลาสพิลาทิสแล้ว ต้องมี เพิ่งเห็นตัวเองว่าหลุดเสื่อโยคะไปเยอะเหมือนกันเนาะ <laughs> โอเค ลุกขึ้นมาค่ะ ทีนี้ เราก็จะสลับไปอีกข้างหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราจำได้ไหมเราทำไปแค่ข้างเดียว เดี๋ยวรอบนี้เราก็จะสลับขามาอีกข้างหนึ่งนะคะ ให้แบบ fit and firm เท่าๆกันทั้งสองข้าง หมุนขาออกไปค่ะ 4 ครั้งหมุนออก แล้วก็ 4 ครั้งหมุนเข้ามานะคะ เป็นการ activate ในส่วนของ glute muscle กล้ามเนื้อก้นของเรา อย่าลืมนะคะ ท่านี้ต้องเกร็งหน้าท้องไว้ อย่าส่ายไปมา จะบอกว่าคลิปนี้จะทำแล้วรู้สึกดีมากๆนะคะ เป็นการเหนื่อยที่มันไม่ได้เหนื่อยจนเกินไปอะ เหมาะกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นหรือไม่ก็คนที่ออกกำลังกาย มาอยากแบบได้ความหลากหลายของการออกอยากให้โดนมัสโซที่มันแบบคนละส่วนกันนะคะ เหมือนเดิมท่านี้ก็จิ้มเข่าไปค่ะ แล้วก็แตะนะคะ อย่าลืมพ้อยเท้า วันนี้ใส่ถุงเท้า Fit Kab Dao ด้วยนะคะ ครบเซตมาก จิ้มไปค่ะ แล้วก็ฮึบ ท่านี้ดูเหมือนง่ายนะคะ แต่ถ้าเราไม่ส่ายตัวไปมาเราจะรู้เลยว่ามีกล้ามเนื้อหลายมัดเลยที่เราออกแรงไปพร้อมๆกัน แค่ body weight ของเรานะคะ ก็แบบกระชับกล้ามเนื้อได้แล้วอยู่ที่บ้านง่ายๆ เข้าคลาสพิลาทิส mat พิลาทิสนะคะ ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย สุดยอดค่ะ มา ต่อไปนะคะ ยืดก่อน ยืดก่อน ไปในท่าต่อไปนะคะ ลุกขึ้นมาค่ะ จากนั้นเรายังโฟกัสกันในส่วนของก้นกันอยู่นะคะ อย่าลืมงอตัวค่ะ ดึงเข่า แล้วก็เตะออกไปข้างหลังแบบนี้นะคะ ค้างไว้ แล้วก็หายใจเข้า หายใจออกค่ะ ตาเรามองไปข้างหน้าได้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะโดนในส่วนของหน้าท้องนะคะ เพิ่มการ balance โดนก้น โดนต้นขา เป็นท่าที่ดาวแบบชอบมาก เพราะบางทีเราออกกำลังกายแบบ เฮ้ย เราอยากโดนก้นน่ะ ท่านี้เลยนะคะ มันโดนก้นสุดๆ แล้วก็ยกก้นด้วย หายใจเข้า หายใจออกค่ะ เก่งมาก มา เอาอีก ดึงมาให้มันครบ 8 ครั้งนะคะ เยี่ยมเลยค่ะ ฮึบ ดันไป โอเค จากนั้นนะคะ ให้เราเอาศอกของเราลงค่ะ ที่เสื่อ แล้วก็เราจะ flex เท้าแบบนี้นะคะ ไม่ได้ point เท้านะ แล้วก็เตะขึ้นไปแบบนี้ค่ะ ท่านี้จะบอกว่าเป็นท่าที่ง่ายแต่เบิร์นสุดๆเลย ชอบมาก โดยเฉพาะถ้าเราทำหลังจากที่เราออกสองท่านั้นคือเบิร์นสุดๆ มายืดค่ะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะสลับอีกข้างนึง ขออีกฝั่งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะ ทำอย่างนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งค่ะ ยืดตัวออกนะคะ แล้วก็ดิปลงไป ยืดใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตหันหน้ามาฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะ สลับมาฝั่งนี้ โอเค โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ นอนเหมือนเดิมเลย เหมือนที่เราทำกันครั้งแรกของฝั่งโน้นเนาะ เหมือนเดิมนะคะ ดันสะโพกของเราออกจากตัวเราจะได้ตัวช่องว่าง เห็นไหม ระหว่างเท้า ระหว่างท้องกับสะโพกอะค่ะ ตรงนั้นจะต้องยกขึ้นนิดนึงนะคะ สะโพกทั้งสองข้างเนี่ย อยู่ในแนวดิ่งนะคะ ตั้งฉากกับพื้น แล้วก็เปิดขาออกพอยต์ขาค่ะ ท่านี้โดนก้นโดนต้นขานะคะ หายใจเข้าตอนหุบหายใจออกตอนเปิดค่ะ ยิ้มให้ตัวเองนิดนึงนะคะ วันนี้เราทำสิ่งดีๆให้ตัวเองเนาะ เป็นการออกกำลังกายที่ feel good มากๆเลย โดยเฉพาะใครที่ทำหลังจากที่เราตื่นนอน ร่างกายยังไม่ตื่นตัว 100% ออกตามนี้ก็ feel good ไปอีกแบบ หรือไม่ก็ทำหลังก่อนนอนอะไรเงี้ย บางคนทำงานมาเหนื่อยๆ ไม่อยากออกกำลังกายแบบ โหออกหนักอะไรเงี้ย เราก็ออกตามคลิปนี้ได้นะ วันไหนขี้เกียจก็ออกตามคลิปนี้ได้ เก็บไว้นะคะ ท่านี้ดาวชอบค่ะ เตะไป อันนี้ขนาดว่าเราแบบใช้แค่ body weight นะ มันยังเมื่อยได้ขนาดนี้เลยอ่ะ มันอยู่ที่การเกร็งของเรามากกว่า เพราะว่าถ้าเราไม่เกร็งนะ เราก็เตะเตะเตะออกเนี่ย มันก็ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดตามว่าสิ่งที่เราบริหารเนี่ยมันเป็นก้นนะ เป็นต้นขา ถึงเราทำท่าง่ายๆ แต่กลับกลายเป็นว่าโดนมากกว่าที่เราใช้เวทเป็น 10 กิโล ต่อไปเราจะเปิด ยกค่ะแบบนี้นะคะ พอยเท้าค่ะ ท่านี้โดนมาก สู้ๆ 6 ยกขึ้นมาค่ะ เยี่ยม สุดยอดกันไปเลยนะคะ 8 ที เดี๋ยวอีกรอบนึงนะ เตรียมตัว พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วมาจัดอีกเซตหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 และ 8 ค่ะ เยี่ยมมากๆเลย แถมไปอีก 2 ทีนะคะ ทีเดียว <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ลุกขึ้นมา แล้วก็เอียงตัวไปข้างๆค่ะ เหมือนตอนแรกเลย รอบนี้เอามือไว้บนเสื่อนะคะ จะได้ยืดได้เยอะขึ้น เก่งมากๆเลย ก็ถือว่าเราก็ครบทั้งสองข้างเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะนอนลงไปค่ะ ถ้าพร้อมนะคะ ไปค่ะ ฮึบ จะทำท่าคล้ายๆ พุชอัพนะคะ ท่านี้ โดยที่มุมนี้นะคะ อยากให้แบบทำเหมือนเป็นท่าแพลงค์เลยค่ะ แล้วก็เสร็จแล้วปุ๊บเกร็งหน้าท้องนะคะ จากนั้น แตะเท้าค่ะไปที่เสื่อ ซ้าย แล้วก็ขวาสลับกันนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกที่ดาวสอนพิลาทิสเนาะ ถ้ามีตรงไหนที่ขาดตกบกพร่องไปนะคะ อยากให้ดาวเพิ่มเติม มี feedback อะไรก็สามารถบอกได้เลยเนาะ เพราะว่าอยากให้แต่ละคลิปเนี่ยมันดีขึ้นตลอด มาค่ะ ต่อไปนะคะ เราค่อยๆถอยมือถอยขาของเรานะคะ เราจะมาในท่านี้เลยค่ะ ท่านี้เป็นท่า Bird Dog นะคะ ก็คือ เตะขาของเราค่ะ ไปข้างๆแบบนี้ แล้วก็ยกแขนขึ้นนะคะ ซ้ายขวาสลับกันเกร็งหน้าท้องเยอะๆเลย ท่านี้นะคะ เราจะหายใจเข้าตอนที่ลง แล้วก็หายใจออกตอนที่เราเปิดแขนออกนะคะ อีกแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว สู้ๆนะ ชิลๆเลยค่ะวันนี้ relax เน้นการเกร็งของกล้ามเนื้อ โอเค ตอนนี้ครบเรียบร้อยนะคะ ให้เราเอามือของเราค่ะ ไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เทน้ำหนักค่ะ ไปที่ต้นแขนของเรากับหัวไหล่นะคะ แตะซ้ายขวาสลับกันค่ะ เกร็งหน้าท้องไว้ด้วยนะคะ ท่านี้ได้หัวไหล่ ได้หน้าท้องนะคะ ถ้าใครที่อยากให้ยากขึ้น สามารถที่จะทำเป็นท่าแพลงได้เลย จากนั้นมาในท่าแพลงค่ะ เพิ่มความยากของเรานะคะ ค้างไว้ ท่าแพลงอย่าให้หลังแอ่น หรือว่าหลังโก่งนะคะ หายใจเข้าออกตามปกติได้เลยค่ะ อย่ากลั้นหายใจนะคะ จากนั้นเอาเท้าของเราเข่าของเราวางที่พื้นค่ะ แล้วก็ยืดหลังของเรา มาอยู่ในช่วงของการคูลดาวน์กันนะคะ ท่านี้เราก็จะเริ่มต้นจากท่า Child Pose นะคะ โดยที่เอาฝ่ามือของเราค่ะหงายออกแบบนี้นะ จากนั้นก็คือเราจะหันหน้ามาข้างหน้านะคะ นั่งขัดสมาธิได้เลยค่ะ จากนั้นประสานมือของเราไว้ข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดอกค่ะ หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ออกยาวๆนะคะ เป็นการเปิดอก เปิด ยืดกล้ามเนื้ออกของเรานะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วกล้ามเนื้อข้างหน้าของเราเนี่ยเราไหล่ห่อเนาะ ออกแบบเรา เล่นคอมอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้มีอาการออฟฟิศซินโดรมก็จะช่วยผ่อนคลายได้นะคะ ยืดลำตัวค่ะ ซ้ายขวาจับที่ข้อมือนะคะ แล้วก็ยืดไป หายใจเข้านะคะ แล้วก็หายใจออก โอเค จากนั้นมาตรงกลางค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะค่อยๆนะคะ ทำตัวสบายๆนั่งนะคะ แล้วก็เอามือของเราค่ะ พร้อมนะ เปิดขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็บิดตัวไปนะคะ นั่งตัวตรง หายใจเข้า แล้วก็หายใจออก 3 รอบที่นี่นะคะ เสร็จแล้ว เปิดแขนออกอีกค่ะ แล้วก็ก้มลงมาข้างหน้าแบบนี้ เดินมือออกมาข้างหน้านะคะ ยืดหลังค่ะ ใครที่รู้สึกว่าทำไม่ได้ ก้มแล้วมันติด ไม่จำเป็นต้องก้มขนาดนี้ก็ได้นะคะ แค่เอามือแตะที่พื้นก็ได้ หรือไม่ก็เอาหมอน มาไว้ใต้ก้นนะคะ ก็จะช่วยได้ ท่านี้นะคะ เอามือค่ะไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็ยกตัวขึ้นค่ะ ยืดในส่วนของหน้าท้องนะคะ hip flexor ก้น เหมือนเดิมค่ะ เปิดนะคะ แล้วก็บิดไปอีกข้างหนึ่ง หายใจเข้านะคะ หายใจออก ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาตรงกลางนะคะ แล้วก็ก้มลงไปเหมือนเดิมนะคะ รอบนี้พยายามก้มให้มากกว่าเมื่อกี้นิดนึง ค้างไว้ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สำหรับคลาสพิลาทิสแรกของเราที่เราได้ออกด้วยกัน เดี๋ยวดาจะทำให้อีกเรื่อยๆนะคะ ทำแล้วสบายตัวมากๆเลยใช่ไหม <laughs> ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาออกกำลังกายด้วยกันวันนี้เนาะ ก็หวังว่าจะชอบคลิปนี้นะคะ เพราะว่าดาตั้งใจทำให้มากๆเลย แล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่เราทำสิ่งดีๆให้ตัวเองนะคะ ขอบคุณตัวเอง ที่แบ่งเวลามาออกกำลังกาย บายค่ะ